สื่อชัดเจนเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์มองว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะตอนเริ่มต้นมันดูเหมือนว่าเป็นอะไรที่ลงตัวนะคะ และคุณก็เชื่อว่าคนนี้แหละคือคนที่ใช่ คนนี้แหละคือคนที่เข้าใจคุณ และคนนี้แหละที่คุณอยากจะฝากอนาคตไว้กับเขาหรือเดินร่วมทางไปกับเขาในชีวิตนี้อะไรประมาณนี้นะคะ พลังงาน6เหรียญเมื่อคุณบอกว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่ สิ่งที่คุณให้คืออะไรนะคะ ทุกสิ่งที่คุณสามารถให้กับคนคนนี้ได้ คุณพร้อมจะพลีให้กับเขาค่ะ นะคะ ทีนี้พลังงานของ The Lover นะคะ ใช่แหละ มันคือพลังงานความรักนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นชัดเลยคืออัศวินถ้วย มันเหมือนกับว่าคุณให้เขานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ อาจจะผ่านไปสัก 6 ปีนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ เขาคนนี้เริ่มที่จะให้ความสนใจกับสิ่งอื่นนะคะ มันเป็นพลังงานในลักษณะที่คุณรู้สึกว่าตั้งแต่แรกเริ่มมาจนถึงณวันนี้ ฉันยังให้เธอเท่าเดิม เคยให้มากแค่ไหน ฉันก็ยังให้มากเท่าเดิม ให้ความรัก ให้การดูแลเอาใจใส่ ให้ทุกอย่างที่คนคนหนึ่งสามารถ support ได้ อันนี้คือพลังงานของคุณนะคะ แม้กระทั่งให้อภัย เพราะคุณมองว่าคนที่รักกัน คนที่จะเดินร่วมทางเป็นคู่ชีวิตกัน ก็พร้อมที่จะให้อภัย นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องนะคะ การที่คุณให้อภัย แต่สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ความรักที่คุณให้กับเขาในตอนนี้นะคะ ของคุณอะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่เขาอะเริ่มที่จะเอาความรู้สึกอะนะคะ ไปสนใจกับสิ่งอื่นแล้ว คนไหนที่พลังงานไม่ตรงกันกับคุณนะคะ มันจะมีจุดที่ทำให้ตัวคุณเองแหละเลือกที่จะไม่เข้าไปหาคนคนนั้น หรือมันจะมีจุดที่ทำให้คุณน่ะได้รู้ถึงว่าคนคนนี้เป็นคนยังไง ถึงแม้บางครั้งอ่ะคนที่เข้ามา เขาจะเป็นในลักษณะที่แบบว่าเขาเรียกว่าหน้าไหว้หลังหลอกใช่ไหมนะคะ อาจจะยิ้มแย้มสดใสมาหาคุณ แต่ลึกๆแล้วอ่ะไม่ปรารถนาดีกับคุณอะนะคะ ท้ายสุดแล้วอ่ะมันก็จะมีบางเหตุการณ์ที่จะทำให้คุณได้รู้ถึงสันดานของคนคนนั้นนะคะ เนี่ยบอกได้เลยนะคะว่า คนที่มีพลังงานไม่ได้มีพลังงานใกล้เคียงกันกับคุณน่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะเขาจะถูกคัดออกจากชีวิตของคุณเอง แม้กระทั่งคนรักเถอะนะคะ คนที่แบบเคยมั่นใจว่าคนคนนี้คือคนที่